มัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลางค่ะ เราจะไม่สุดโต่งไปในทางวัตถุนิยมจนละเลยคุณธรรม แต่จะใช้ความเจริญทางวัตถุเป็นแค่พาหนะ ที่จะพาเราไปสู่ความสุขที่แท้จริง ไม่ใช่เป็นเป้าหมายสูงสุดของชีวิต ซึ่งการตระหนักรู้ในเรื่องนี้ คือการทรงใช้สติปัญญา พิจารณาอย่างไม่ประมาทค่ะ
3. อรรถกถาธรรมในพระราชกรณียกิจ พลังแห่งบารมีธรรมเพื่อแผ่นดิน ทีนี้เราลองมาดูว่า แก่นธรรมเหล่านี้ปรากฏเป็นรูปธรรมในการทรงงานของพระองค์อย่างไรบ้างนะคะ 3.1 ทานบารมี การสละเพื่อดับทุกข์อย่างยั่งยืน ทานของพระองค์บริบูรณ์ด้วยปัญญาอย่างแท้จริงค่ะ เมื่อทรงพระราชทานความช่วยเหลือด้านปัจจัยยังชีพ หรืออามิสทานแล้ว ก็จะทรงตามด้วยการให้ความรู้และทักษะอาชีพผ่านศิลปาชีพ นี่คือการมอบธรรมทาน ที่ทำให้ผู้รับสามารถสร้างความมั่นคงได้ด้วยตนเอง และอีกสิ่งที่สำคัญมากคือ อภัยทาน ในความแตกต่าง การทรงงานในพื้นที่หลากหลายเชื้อชาติและศาสนา แสดงให้เห็นถึงการยอมรับและเข้าใจความแตกต่างโดยไม่มีอคติ ทรงใช้ความรักและความเข้าใจในการสมานรอยร้าว ซึ่งเป็นทานที่ยิ่งใหญ่และละเอียดอ่อนมากค่ะ 3.2 วิริยะบารมี ความเพียรที่ไม่รู้จักคำว่าพอแล้ว ความเพียรที่เห็นได้ชัดเจนที่สุด คือความสม่ำเสมอ และความมุ่งมั่นไม่ย่อท้อ โครงการศิลปาชีพต้องใช้เวลาในการวิจัยและพัฒนาหลายสิบปี การทรงกำกับดูแลอย่างต่อเนื่อง แสดงถึงอธิษฐานบารมีที่ไม่หวั่นไหว แม้จะเผชิญกับอุปสรรค พระราชวาทของพระองค์เปลี่ยนมุมมองของความเพียร จากการทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตน